สามแต้มจะอยู่ในมือใครครับระหว่างเวสต์แฮมหรือว่าลิเวอร์พูลครับวันนี้ครับเรามาคุยกันสวัสดีครับอยู่กับผมครับนาเป้ตะบัน TEEN ครับเราจะมาพูดถึงความพร้อมของทั้งคู่ก่อนเจอกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมกันดีกว่าครับเวสต์แฮมครับเกมล่าสุดเขาก็เอาชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็ต้องแลกกับผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับอย่างทางด้านของโซเล่ครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บในนัดนั้นซึ่งคาร์ลอสโซเล่ครับเป็นตัวหลักตัวสำคัญของเวสต์แฮมด้วยซึ่งบอกเลยว่าอาจจะส่งผลเสียต่อทางด้านของเวสต์แฮมได้นะครับแต่ตัวอื่นก็ยังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างนิคาร์ฟุกุครับก็ยังอยู่นะครับหรือว่าชาร์ลอตโบเวนครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตำแหน่งกองหลังครับตัวต่างๆที่ได้รับโอกาสลงตลอดตลอดอย่างวาริสาก้านะครับก็ยังอยู่นะครับหรือว่าทางด้านของแม็กเคอร์แมนครับก็ยังอยู่เช่นเดียวกันครับก็ต้องบอกว่า แดนหลังทั้งหมดครับนัดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลก็คาดการณ์ว่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่มีผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับสำหรับผู้เล่นเวสต์แฮมครับสำหรับตัวที่จะไม่ได้ลงก็เป็นทางด้านของคาร์ลอสโซเลอร์ตัวเดียวเท่านั้นครับสำหรับเวสต์แฮมครับตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนครับซึ่งเขามีปัญหามากๆนะครับสำหรับเกมรับครับเพราะว่าครับแข่งไปแล้วสิบแปดนัดครับเวสต์แฮมครับ เอาชนะคู่แข่งได้หกนัดครับเสมอห้านัดแต่แพ้ไปถึงเจ็ดนัดครับทำประตูใส่คู่แข่งได้แค่ยี่สิบสามประตูครับแต่เสียไปถึงสามสิบประตูเลยบ่งบอกถึงเกมรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเวสต์แฮมครับแล้วจะมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับซึ่งตอนนี้ครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดเช่นเดียวกันครับแต่เอาชนะคู่แข่งไปได้ถึงสิบสามนัดเลยเสมอสามนัดครับและแพ้แค่นัดเดียวครับลิเวอร์พูลครับเกมรุก แบบดุดันมากๆครับเพราะว่าทำประตูใส่คู่แข่งได้ถึงสี่สิบประตูครับเสียไปเพียงสิบเจ็ดประตูเท่านั้นเองบ่งบอกถึงเกมรุกที่ดีเยี่ยมและเกมรับที่แบบ อย่างนี้เลยครับสำหรับลิเวอร์พูลครับความพร้อมของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับเกมล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับแต่เกมนั้นครับก็เออเจ้ากำจริงๆครับโซบอสไลน์ครับสะสมใบเหลืองครบห้าใบและเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมครับจะไม่ได้ลงเพราะติดโทษแบนครับแต่คงจะไม่ส่งผลเสียหายสักเท่าไหร่นะครับผมออกตัวก่อนครับว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับจะไม่ส่งผลสักเท่าไหร่ครับโซบอสไลน์ไม่ได้ลงไม่เป็นไรครับก็มีกาเฟนแบกครับที่จะได้ลงแทนสำหรับโซบอสไลน์ครับหรือว่าเอ่อเคอร์ติสโจนครับที่ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ โค้ชอาร์เนอร์สล็อตที่มองเห็นจุดเด่นของเขาครับแม็กอลิเตอร์ก็น่าจะได้ลงเหมือนเดิมครับแล้วก็ บังโมของเราก็น่าจะได้ลงเหมือนเดิมครับถึงสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีวี่แววออกมาก็ตามครับกัสโปก็น่าจะได้ลงครับปีกซ้ายธรรมชาติครับส่วนนูนเยสครับลองมาดูกันครับว่าวันนี้ครับนูนเยสจะได้ลงเป็นหน้าเป้าหรือเปล่าหรือจะเอาดิโอโกโจต้าลงมาเพราะนัดที่แล้วครับมีการเอานูนเยสลงมาและเปลี่ยน ทางด้านเด ดิโอโกโจต้าลงมาแทนนุนเยสครับส่วนตำแหน่งเซนเตอร์ครับก็น่าจะเป็นทางด้านของฟานไดครับจับคู่กับโกเมสหรือว่าจะเอาทางด้านของผู้เล่นทางด้านตัวอื่นมาจับคู่แทนครับเพราะว่าตั้งแต่โกนาเต้เจ็บไปเนี่ยลิเวอร์พูลมีการเสียประตูบ่อยมากนะครับซึ่งยังหาคู่ partner กับฟานไดไม่ได้จริงๆส่วนแบ็กซ้ายเออแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาครับก็จะเป็นทางด้านของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเช่นเดิมครับ แล้วก็เป็นทางด้านโรเบอร์สันครับส่วนผู้รักษาประตูก็พ่อหมีของเรานี่เองครับสำหรับเทนครับตอนนี้ยังไม่ได้สัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับและก็มีข่าวมาแว่วๆเลยครับว่าเขาต้องการย้ายไปเรอัลมาดริด สำหรับตัวผมครับตอนนี้ครับเทนสามารถไปได้ครับเขาเพราะว่าเรามีตัวตายตัวแทนแล้วครับและก็ยอดเยี่ยมซะด้วยครับสำหรับตัวตายตัวแทนของเราครับอย่างเบลลี่ครับอ่ะต้องบอกครับว่าวันนี้ครับผมมองว่าลิเวอร์พูลครับมีความพร้อมดีกว่าเวสเวสต์แฮมแน่นอนครับยังไงครับสามแต้มนี้ครับน่าจะอยู่ในมือของลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องยากครับแล้วพี่ๆทุกท่านแหละครับคิดว่าสามแต้มจะอยู่ในมือใครครับระหว่างเวสต์แฮมหรือว่าลิเวอร์พูลครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ จุกกู้